ต้มไข่งู <laughs> ต้มไข่งูเห่าพี่น้อง โอ้โห นี่ อือหือ มันมันออกมันมันท่านผู้ชม นี่นี่ท่านผู้ชม ฮอยกัดกูค่ะ ออกงูเห่าอย่างดี อียะ พูดนะพูดนะ งูเห่าอย่างดี โอ้ย ฝุ่น ขุดดินออกจากโพน ไปพบไข่ ไข่ปริศนา ที่แรกคิดว่าไข่หยัง เอาไปเอามาเป็นไข่งูเห่าพี่ดอกเลย สิบกว่าหน่วย มันติดกันเป็นห้างเป็นห้างเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องท่านใดเด้เคยกินนี่แนวนี้ กินเป็นอยู่บ่คือสิกินเป็นอยู่ท่านผู้ชมเอ้ย ไข่งู แล้วสิต้มมาให้เบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ อู้ ขนาดเบิ่งไกลๆเป็นติดกันเป็นผัวเป็นผัวอยู่บ่บ่แม่นมีหน่วยเดียวนะนับเบิ่งสิบกว่าหน่วย หน่วยใหญ่เป็นใหญ่ นี่บ่ได้ตั้งใจเฮ็ดเพิ่นดอกท่านผู้ชมเอ้ยไปอยู่ในในโพนขุดโพนแล้วไปเจอ อืม ก็ได้ไปสับเอาโตมัน ก็ได้คันสิถิ่มก็ได้เสียดาย ก็เลยเอามาแบบนี้ โอ้ย เอามาซั่วงูเห่าอย่างดีอียะพูดนะพูดนะงูเห่าอย่างดี อาหารโดดเดือดเลยนี่ <laughs> เออ เดี๋ยวสิไปหาหมดแดงพุ่นแหล้วมาใส่ซั่วต้มใส่กับอันหมดแดงสมอู้ยทานได้ได้เนาะกินนำกันนี่พี่น้องกินอยู่บ่แนวนี้คือสิแม่นของแซ่บเลยแหล้วนี่ อยู่ทางนี้นี่งูเห่าพี่น้องเอ้ยบ่ได้ตั้งใจเฮ็ดเพิ่นดอกเพิ่นไล่อยู่ในโพนซับเพิ่นไล่เฮาจัดการเพิ่นเลยซะปิดชีวิตเพิ่น <laughs> เออเออตอนนี้กำลังต้มต้มไข่มันอยู่ งูแม่ไข่พี่น้องเอ้ย
ลูกบ่กินบ่เนี่ยตัวมาผมนี่น้องโทรศัพท์ตัวอยู่
อันนี้กำลังต้มเดี๋ยวต้มสุกใส่เบิ่งว่าทางในมันเป็นแนวใดคือสิคือไข่เป็ดไข่ไก่นี่แหละบ่เคยกินจักเทื่อกันค่ะแต่เขาว่ากินเป็นเขาว่าเดี๋ยวมันสุกเดี๋ยวจะมากินนำกันเบิ่งเอ้าคือสิสุกเลยแหละท่านผู้ชม มาเบิ่งนำกันเด้อต้มล้นเติบเด้อสุกแล้วสิเป็นแนวใดสิเอามากินให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกัน นี่อู้เป็นห้างท่านผู้ชมเอ้ยเอิ้นว่าเป็นห้างก็ได้ของของหลายขนาดโอ้โหนี่ท่านผู้ชมโอ้โหนี่ท่านผู้ชมเบิ่งต้มไข่งู <laughs> ต้มไข่งูเห่าพี่น้อง โอ้โห นี่ ตัวนี้แม่นอันนั้นบ่โอ้เป็นแนวนี้เนาะท่านผู้ชมเอ้ยข้าเองก็บ่เคยเห็นจักเทื่อกัน ต้มสุกเรียบร้อยโดนปานนี้คือสิสุกแล้วแหละท่านผู้ชมเอ้ยฮะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันทางในมันครั้งแรกในชีวิตท่านผู้ชมเป็นแนวใดไข่งูเห่าเขาว่าแซ่บเขาว่าโอ้โหโอ้โหเป็นแบบนี้อืมออกมาแล้วท่านผู้ชมออกมาแล้วท่านผู้ชมโอ้ไข่มันเป็นแนวนี้เด้อท่านผู้ชมเอ้ยจะเป็นแบบบ่มีไข่เหลืองเป็นลักษณะออกขาวๆท่านผู้ชมเออเป็นแบบนี้ครั้งแรกคือกันที่ผู้ขาเคยได้เบิ่งนะเบิ่งสิลองซิมเด้อท่านผู้ชมเด้อเขาว่ามันแซ่บแท้ๆอืมอือหือมันๆออกมันๆท่านผู้ชมนี่นี่ท่านผู้ชมฮอยกัดกูค่ะออกมันๆแล้วก็จักสิว่าจั่งใดล่ะออกคิ้วๆท่านผู้ชมแบบเราเผาเปลือกไข่หั้นน่ะอืมท่านผู้ชมเคยได้กินแบบว่าเราเอาเปลือกไข่ถิ่มใส่ไฟบ่ท่านผู้ชมคิ้วแบบนั้นเด้อท่านผู้ชมเอ้ยครับเบิ่งน่ะมีแต่เนื้อขาวๆท่านผู้ชมเอ้ยโอ้โหเป็นเนื้อขาวๆโอ้ยอันนี้แม่ต้มใส่หมดแดงอือหือเสียดสัว
เอาออกด้วยสติเด้อเอาน้ำไปไว้
อืมน้ำแต่หมดแดง
เอาน้ำเติมใหม่
เอ้ย
อ่ะเอาใส่อีกใส่กลางไว้มันบ่ได้ว่าบ่เกี่ยวคนจังใส่เนาะ
สัวเอ้ย
ใส่เมื่อ ฮ้อน หัวโอ้ย กิน
จะตับงู
นี่ชุ่มดำๆเลย
นี่บ่ เออตับงูเบิ่งอะ นี่แม่นบ่
เออนี่ดิยาวๆดำๆ
ตับงู กินแซ่บ
ดีมันเชื่อว่าใช่เจียว โอ้ยมีไงครับ
อืมแซ่บตับงูแซ่บ บีงูบัดนี้
มันมีเขียว
เออนี่คือเขียวมันบีงู อืมต้มน้ำมดแดง เฮ็ดซั่ว ซั่วงู ของแซ่บหายาก หอม
เลือดไปเลย
คนให้เข้ากัน โอ้ยควัน หอมผักเทียมเจียวกับบักพริกเจียว หอมดี แซ่บปานหยัง